นี่นะ
ว่าภาษากลางภาภาษาผู้ไทยเขาบ่รู้เรื่อง
อย่าสิท่าทางเลยนะอาจจะเป็นเจ้าของสถานที่ไหน
เอา เอาเอาเอ็มซี่เล่ากับเล่าโลดให้มันแล้วซะ
มันมันบ่ว่างแข่งเสียตา
กะ มื้อนี้ก็ดีใจเด้
อ่า
ได้ฟังเพลงจากศิลปินหลากหน้าหลายตา
แมน
อันปกติจ้างไปแต่ละคนมันอยากแพงเติบเด้
ไว้
เออ
เจ้าสิจ้างจ้างมาจากเยอรมันมาลองอยู่บ่
เอาจ้างพ่อใหญ่คมสอนสองเสียงก็บ่ได้
แมน
อ่าอันนี้ซื้อเรามากินเองพร้อม
นั่น
ป๊าบข่อยว่า
เพราะท่านได้กินจักจอก
ผู้ใดบ่มางานนี่น่ะนะ
เออ
อ่าลุกอ่าคุยกับหมู่บ่ฮู้เรื่อง มันบ่มันบ่แม่นบุญธรรมดาเด้
ลุก แมนครับ
แหมที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้มันเป็นบุญที่ว่ามาตุ่มมาโฮมเนื้อในจิตใจ
โดย
กะจริงๆก็ต้องขอขอบคุณท่านท่านนายกสง่าด้วยครับ
ครับผม
นายกสง่าอุปคุตนะครับ
ครับผม
อ่าท่านอ่า
นี่เสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
อ่าต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งที่มาเป็นประมุขประธาน
ท่านนายก ครับ
อ่าที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันก็ท่านผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่อยู่ด้วยเนาะเออครับ
จักหน่อยสิเป็นกำนันแล้วบัดนี้
นะครับ
ไฟดีมาเว้าเองบอกคนบ่ได้
ครับ เอาไกลๆอันอันขออนุญาตแนะนำทั้งฟังพี่ก่อนด้วยครับ อันพี่สนองครับผมพี่สนองแสนรัตน์ครับ
ครับผม
อันผมบ่จักหยกยศหยังเพิ่นนะนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอายศมานำครับ อืมอย่าว่ากันซะ
ทีมแล้วทีมแล้ว
อันผู้ใด.